คนแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่สองก็เข้าไป
สีนี้ สีนี้ดูมีความแบบซันซิ
ตรงนี้ก็จะมี
โอ้ใช่
เฉียวนะครับความเฉียว
โฆษณาซันซิล
โอ้แก้มแก้ม
พี่โบกมือ เอฟอ่ะโบกใหม่ดิ
อ๋อ
อ่ะมือเป็นอะไรพี่สุ
อะไร
มือเป็นอะไร
ไม่ก็
เอามือเป็นอะไร
ก็อยากให้น้องอารมณ์ดี จะได้ไม่เครียดเวลาถ่ายงานมันเครียด
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นมันต้องแสดงออกถึงอารมณ์ความสดใส
เออเอาใหม่ดิเออ ขอเบอร์ไลน์
ไม่ดี
ฉันต้องได้กลิ่นเนาะ
นางร้าย
มันจะไม่หาคู่กันไหมอ่ะ
เมื่อกี้เราถ่ายแม่บ้านนี่เราถ่าย
เอาอยู่ดีก็กลายเป็นแม่บ้าน
ไม่ได้มีแบบนางเอกอยู่ไหน
แล้วนางเอกอยู่ไหน
นางเอกอยู่ไหน
ไม่มีนางเอกเหรอเรื่องเนี้ย
สามสองหนึ่งดีจ้ะสามสองหนึ่ง
นางเอก
สามสองหนึ่งดีจ้ะสามสองหนึ่ง
ใคร
สวัสดีนะครับสวัสดีด้วยนะครับ
ดีจ้ะสามไหม
ไหน
เช็ค
สั่งอะไรจ๊ะ
โอเคสาม
ไหน กาแฟหนึ่งโกโก้หนึ่ง
สาม
ชามาหนึ่ง
สอง หนึ่ง
ก็ส่ง
สามสอง
โอ้
หนึ่ง
ติดไหม
ส่งกาแฟกับโกโก้อย่างละหนึ่งก็
ออก
ชามาดี้ก็ ต้องส่งไปที่
เย่
ส่งไปที่ต้นอ้อ
ว่าเห็นมัน
มีอะไรต้นอ้อ
อ๋อ
ทำเป็นกาวสองหน้าติดกับพื้นเนี่ย เออนึกออกไหมทำเป็นกาวสองหน้าติดกับพื้นเอาไว้ด้านหลังนี่แหละ เออ แล้วมัน
นี่
แล้วมันซ่อมฉาก
ครับตอนนี้ก็พักผ่อนได้พักผ่อน พักสายตาเถิดนะคนดี
แต่จากด้านหลัง
หลับลงตรงนี้
อันนี้แบบมี
ที่ที่มีแต่เราสองคน
แบบยกแขน
ผ่านเรื่องราวผ่านนักผ่านบท
จีปาสุด
เนี่ยแล้วก็ไม่ต่อ
ได้เช็ดเลย
ได้
จะได้แบบมี รูปภาพเก็บไว้
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ก็จะมีคลิปบ้างนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดทักทายพี่พี เอฟ ซี นะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตอนหัวค่ำนะครับ เราก็จะมา เล่าบรรยากาศการทำงานให้ฟังนะ
อร่อยไหม
นะครับ
สองมันไปฉีกมัน
ต้องบอกว่า เป็น
ไม่เป็นไรได้
เป็นวันที่ทำงานแล้วไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
หน้าคนยับยี่
นะ
ทำงานแล้วมันเป็นอะไรนะ
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ทำงานแบบนี้ทำได้ทั้งวันทั้งคืน
แม่นดี
วางกะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ท
ทั้งวันทั้งวัน
หนูไปทำงาน
อย่าเอาไปก็ไหว
นี่
ใช่ไหมพี่เพชร
ใช่
เฮ้ย
เออความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
นี่คือดีแท้
แล้วไม่ตรงนั้น
แต่พี่ก็เพิ่งลงทะเลไปเมื่อ
นั่นไง
นะอะไร
วาน
รู้สึกระลิกระดีเหมือนกระดี่ได้น้ำ
เพิ่งกลับมา
เหรอ
เออ
โอ้ยเอาสักคลิป
ดี
หลังจากที่ฝนไม่ตกมานาน
หนึ่งเถอะวะเดี๋ยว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  เออเดี๋ยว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 
เออตอนนี้เหมือนฝนตกกระชุ่มกระชวย
เพิ่งกลับมาจากทะเลเมื่อคืนเนาะ
เดี๋ยวเอาสักคลิปเถอะ
เออบอกหาเล่นดี
นี่
ว่าจะไม่เอาแล้วเนี่ยนะ
สาม สามสองหนึ่ง
ก็อยู่ก็ไปทะเลกัน
สามสองหนึ่ง
นะครับ
ไปชนรับ
ดี
สวัสดี
ประทาน
สามสอง
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ผู้ใดเอา
โดดคลอง
ตอนนี้
พริกร้อยเม็ดให้น้องกินสาม
ชลประทาน
โอ้
สอง
ดี
ขออภัยขออภัยครับ
ไม่เผ็ดเผ็ด
ค่ะ
สามสอง
ดีนะคะคือแต่คนที่ดีใจที่สุดคือคนนี้
ผิดฝั่งผิดฝั่งเจ๊ โอเค สามสองหนึ่ง
มันเป็นอะไรพี่สู้
สามสองหนึ่งดี
นะ
สามสองหนึ่ง
นั่งยิ้มเนี่ย
ดีสาม
ใส่แมสเนี่ย
ผมผมผมเออเออ
สองหนึ่ง
นะ
ทำอะไรเนี่ย
โอเค
ถ่ายคลิป
พี่ขอเช็ค
โอ้โห โอ้โห
มันเป็นอะไร
เนี่ย
น้อง
แล้วก็
อะไรนะ
แบบ
ไม่เตรียมก่อน
พริกร้อยเม็ดติดปาก
ไม่เตรียมเขาเนี่ย
เสียทรงมากเลยตอนนี้นะ
เก็บทรงไม่
นี
นี่
อยู่
่
อ่าอ่าอ่า
ก็ดูดู ดูตาน้องเขา
ขิงว่ะขิงขิง
ดูตานางแบบ
ออกมา
ว่า
ตาตั้งแบบ
ออกมา
อะไรนะ
แล้วเมื่อกี้เออเมื่อกี้ส่งส่ง
เราเข้าเอง
ไม่ได้ฟัง
สัญลักษณ์ยังไงนะ
เราไม่ได้ฟัง
ว่าอะไร
ไม่รู้เรื่อง
น้อย
ไม่ก็คือช่วงพักเบรกเนี่ย
อะไรเลย
ไม่ก็เด็กทากียังไงเราก็ต้องกีแหละเนาะ
เราต้องให้กำลังใจ คนที่ทำงาน
คือ
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยไหมคะ
เออ ก็เลยอยากให้น้องเขาอารมณ์ดีขึ้น
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ใช่อ่าเปลี่ยนเป็นแอคครับเป็นแอคโอเค
อ๋อ ถ้าเราทำงานนี้ทุกวันดีไหมที่
เปลี่ยนแอคเป็น
ผิดฝั่ง
ดีมาก
โอ้โหเน้น
ใช่
มันจะเป็น
เน้น
ๆครับควงกะก็ไหว
จะเป็นแบบนี้จะล่าเริงไหม
ทุกวัน
นะครับยี่สิบสี่
จะเป็น
ชั่วโมงผมไม่พักเลยก็ได้
เออเออ
เหรอ
ใช่ไหมพี่
เออ จังหวะแบบเออ
พี่นะ
นั่นไงเห็นไหม
นะ
แต่ก็ไม่เบื่อหรอก
โอ้โหทำกันเป็นปีคุย
เอาผมถามหน่อยคือถ้าทำงาน
อันนี้ก็
ใช่
แบบนี้ความรู้สึกมันเป็นยังไง
พี่ขอหนูสไลด์ทางนี้นิดนึงสไลด์ตัว
จะ ละลิกละลีก็ชื่อมันเชื่อนะ
อย่าง พออะไรทุกอย่างเป็นล็อกหมด
สไลด์จำจำเลย
ต้องบอกว่ากระชุ่มกระชวยมาก
อ๋อ
สาม
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สอง เดี๋ยวนะสามสองหนึ่งอีกหนึ่งรอบครับ
แป้งแตกมาเค็มได้ไหม
อ๋อได้ครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เนี่ย
สามสองหนึ่ง
แป้งแตก เหรอ
สามสอง
ทักไลน์พี่นัดมานะคะ
หนึ่ง
เอฟ ซี ทักไลน์พี่นัดมา
สามสอง
อ่า พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ย
หนึ่ง
พี่ตุ๋ยถ่ายรูปแล้วส่งเข้ามาในในไลน์แอด
อีกหนึ่งรอบสามสองหนึ่ง
เออ
หรือว่าในไลน์ให้หน่อยเนาะ
อีกหนึ่งรอบนะครับ
ใช่
นะครับเดี๋ยวให้แอดมินเขา
สามสองหนึ่งครับ
อ่ากับเออ
เปลี่ยนสินค้าให้
มา มาเช็คนะครับ มาเช็คแล้วก็
อีกหนึ่งครั้งนะครับสามสองหนึ่งครับ
อ่าสามารถที่จะเคลมได้เนาะ
สามสองหนึ่ง
สำหรับมันที่แตกระหว่างที่ขนส่ง
อีกรอบครับสามสอง
ใช่
นะครับ
ดีสายตาอย่างเดียวสามสองหนึ่ง
เห็นสาวเห็นสาวๆหน่อย
มองเลยสามสอง